นะคะแล้วก็บอกว่า สงกรานต์เนี่ยนะคะ เอาวันนี้ต้องตามหานะใครหำเปื่อยหอยเปื่อยเนี่ยนะรายงานตัวด้วยนะเห็นบอกว่าจัดสงกรานต์ มาเล่นสงกรานต์กันทั้งเดือนเนี่ยนะคะหอยหำเปื่อยหมด เออก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่ามึงจะควายเล่นกันจนกระทั่งเปื่อยขนาดนั้นก็เรื่องของหอยของหำมึงค่ะ <laughs> นะตลกมากปัญญาอ่อน นะเขาไม่ได้แบบเออ ให้พวกมึงต้องเล่น นะคะ เขาเนี่ยจัดงานเนี่ยอยากเล่นก็ไปเล่นไม่เล่นก็ไม่ได้มีใครว่าอะไรนะคะแต่ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่า ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาแค่ สองสาม วันเนี่ยนะคะช่วง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนี่ย ช่วงนี้นะคะเงินสะพัดเข้ามาในประเทศเท่าไหร่ ดีนะคะไม่รอสิบเดือนนะถ้ารอสิบเดือนในป่านเนี้ยนะคะยังไม่รู้จะทำอะไรกันเลย ไม่รู้จะหันซ้ายหันขวาแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ยังมีคนแซะอีกนะคะ บอกว่าจริงๆสงกรานต์มึงจะจัดทำไมอ่ะ สงกรานต์มันก็มีทุกปีอยู่แล้วเขาก็จัดกันอยู่แล้วเขาก็เล่นน้ำกันอยู่แล้วดูควายไหมคะ ดูควายไหมคะใช่ค่ะอุ้งอิงโดนเต็มๆแต่ในที่สุดเนี่ยนะคะการจัดงานครั้งนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วผลเนี่ยมันออกมาเป็นบวก แล้วเงินที่เข้ามาเนี่ยนะคะมันก็เข้ามาโดยที่แบบถ้าไม่ได้มีเทศกาลสงกรานต์เนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ และอย่าลืมนะคะว่าเงินจากนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเงินที่เราแทบจะนะคะคือพูดง่ายว่าเราได้มาโดยที่เราลงทุนครั้งเดียว นะคะตูมเดียวก้อนเดียวเลย และที่สำคัญเลยก็คือกำไรของเราเนี่ยนะคะจะบอกเลยก็คือสงกรานต์ปีหน้าที่ มันจะ ผ่านมาเนี่ยนะคะเราเนี่ยกำไรล้วนๆเพราะแทบไม่ต้องประชาสัมพันธ์อะไรเลย ในขณะที่สื่อไทยวันนี้ต้องด่านิดนึงค่ะสื่อคะมึงเป็นหาอะไรคะ คือถ้ามึงจะพูดชื่นชมรัฐบาลหรือชื่นชมประเทศมึงเองเนี่ยมึงจะตายกันหรือไง อ่ะโอเคไม่ต้องชื่นชมรัฐบาลแล้วค่ะ แต่พูดให้เห็นบ้างว่าประเทศไทยมันมีดีอะไร คนต่างชาติเนี่ยนะคะเขาอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลซื้อตั๋วเครื่องบินเข้ามาเที่ยวในประเทศเราแต่คนในประเทศเราไม่เป็นหาอะไรสื่อคือสื่อเมืองนอกเนี่ยนะเขาโอ้โห พูดถึงงานสงกรานต์ของเราอย่างยิ่งใหญ่ที่บอกว่าฟังแล้วบางทีขนลุกเลยอ่ะเขาพูดถึงมันอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ยกย่องด้วยและอีกอย่างหนึ่ง เทศกาลสงกรานต์ก็ถูกจัดให้เป็นมรดกโลกเพราะฉะนั้นมึงไม่มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยบ้างเลยเหรอ มึงไม่รู้สึกภาคภูมิใจอะไรต่ออะไรที่มันเกิดขึ้นในประเทศที่ที่มึงเกิดมาเนี่ยแล้วมึงกำลังยืนอยู่เนี่ยในขณะที่มึงเนี่ยยืนด่ายืนด้อยค่านู่นนี่นั่นเนี่ยมึงก็ยืนเหยียบอยู่บนแผ่นดินเดียวกันนี่แหละ ตลกมาก ในขณะที่สื่อต่างประเทศเนี่ยนะเขานั่งมานั่งนับให้เราว่าเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่ รายได้จากการที่เราจัดเทศกาลมหาสงกรานต์ครั้งนี้เนี่ยนะคะประมาณเท่าไหร่ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเนี่ยเขาทำละเอียดยิบถึงขนาดที่ว่าชาติไหนเข้าประเทศไทยเราเท่าไหร่เท่าไหร่แต่สื่อเมืองไทยค่ะ มันตั้งหน้าตั้งตานะคะทำอะไรรู้ไหมคะ ก็คือแทนที่มันเนี่ยนะคะจะมานั่ง หาข้อมูล ว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ยประเทศไทยได้อะไรบ้างคนไทยรู้สึกยังไงนะคะคนต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยนะคะก็มีความสุขกันมากน้อยแค่ไหน มึงเสือกมานั่งนับนะคะนะคะว่าเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งมีคนเสียชีวิตกี่ครั้ง นี่คือสิ่งที่มึงนับ นะคะแล้วเห็นไหมคะว่าคนไทยเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ควายประกาศเล่นสงกรานต์เนี่ยนะทั้งเดือน หรือจะเริ่มจากวันไหนก็แล้วแต่ พอสิ้นสุดวันหยุดเขาก็กลับมาทำงานค่ะก็ไม่เห็นกูไม่เห็นใครเขาที่จะแบบ เฮ้ยรัฐบาลประกาศแล้วก็ยังเล่นสงกรานต์ต่อเนี่ยไม่มีละค่ะทุกคนเขารู้หน้าที่คนไทยไม่ได้ควายขนาดนั้นคนไทยไม่ได้คิดนะคะว่าจะต้องไปทำแบบนั้นแบบที่พวกมึงกำลังจะโจมตีกันอยู่ในเวลาเนี้ย นะเอาเวลานะคะไปช่วยกันดูดีกว่าว่าวันนี้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเราจะต้อนรับเขายังไงเราจะทำยังไงให้เขาเกิดความรู้สึกประทับใจในความเป็นไทยของเราอ่ะ ซึ่งอันนี้ดิฉันบอกว่าไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ นะคะเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจัดหลายประเทศนะ แต่เขาก็จัดในวันเดียวกันกับเราหรืออาจจะจัดของเขาเอง แต่ถ้าคำว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นของเราค่ะ นะคะหลายหลายที่หลายประเทศเขาก็มีเทศกาลแบบเนี้ยแต่ก็เรียกชื่อแตกต่างกันไปแต่บางประเทศที่เขาจัดตรงกันกับเราเนี่ย เขาก็ใช้คำว่าสงกรานต์แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาเล่นบ้านเราเขาเล่นบ้านเขา อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่ามีความภาคภูมิใจมากเมื่อมีรัฐบาลที่ดีเนี่ย นะเราคนไทยเองเนี่ยก็พลอยได้หน้าได้ตาไปด้วย ที่สำคัญเลยก็คือการที่เข้ามาเล่นสงกรานต์ครั้งนี้นะที่จัดมาเนี่ยดิฉันบอกได้เลยค่ะว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากภายใต้งบที่มีอยู่ตรงนั้นน่ะ ซึ่งนะคะรัฐบาลบอกเลยค่ะว่างบที่ใช้เนี่ยมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะของงบจริงๆที่จะต้องที่จะต้องการให้มันมีดังนั้นก็ต้องขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนในกทมก็ต้องขอบคุณทั้งสกสครวมทั้งผู้ว่านะคะก็คือผู้ว่าชัชชาติด้วย ที่ให้ความร่วมมือ แล้ววันนี้นะคะสนามหลวงซึ่งเคยปิดมากี่สิบปี สุดท้ายมาเปิดนะคะทำเทศกาลเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นพื้นที่ที่ดิฉันบอกว่าเหมาะสมมากๆไม่รู้จะพูดยังไงมันใจฟูไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหนนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยนะในเทศกาลที่มันควรจะมีความสุขมันในเทศกาลที่มันควรจะมีแต่สิ่งที่ดีๆนะคะมันก็กลับจะมีสื่อนะที่เที่ยวไปนั่งดูว่าทักษิณ นะทำอะไร แล้วก็นายกรัฐมนตรี ทำไมถึงไปกราบนักโทษ อุ๊งอิ๊งชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยแต่ทำไมตัวเองไปฮ่องกง อ่านะคะแล้วก็บอกว่าทักษิณเนี่ย พอออกจากโรงพยาบาลไม่เท่าไหร่หมอเก่งนะตอนนี้หายแล้ว คือดราม่าพวกนี้ดิฉันบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกสักที แล้วดิฉันพูดเลยนะคะว่าสื่อพวกนี้จริงๆเนี่ยหลายคนเนี่ยอายุมันก็พูดง่ายๆว่ามันก็จะไปนอนคุยกับรากมะม่วงวันไหนก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่เคยปรับ นะคะอย่างกรณีการที่นายก ก็คือ นายกเศรษฐาหรือพ่อใหญ่นิดของดิฉันเนี่ย นะก็ไปรดน้ำดำหัว ท่านนายกทักษิณมันแปลกตรงไหนคะ มันบอกว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมาย นะแต่ไปกราบนักโทษเอานักโทษไม่ใช่คนหรือควาย ที่เขาไปกราบเนี่ยเขาไปกราบความอาวุโส เขามีความเคารพเขามีความนับถือมึงต้องห้ามได้เหรอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วกราบใครไม่ได้เหรอ นั่นมันแสดงถึงเศรษฐาเนี่ยเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขาแยกแยะได้ แล้วแล้ววันนี้นะคะทักษิณเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้า ส่วนเศรษฐานี่หกสิบกว่ากราบก็ไม่เห็นแปลกอะไรเลย ไอ้สื่อคนที่ออกมาเนี่ยพูดเนี่ยนะหรือโพสเนี่ยฉันบอกว่ามึงว่างมากเหรอ วันนี้มึงอายุเท่าไหร่ละ ตัวมึงเองก็เคยเป็นเจ้าพ่อสื่อมึงมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง นะฮะมึงมีสำนักงานสื่อมึงมีสำนักงานข่าวมึงมีลูกน้องเป็นร้อยๆในวันที่ลูกน้องมึงเนี่ยนะคะเขามีช่องของตัวเองมีรายการของตัวเองเนี่ย ในขณะที่มึงต้องไปจัดรายการตาม YouTube เนี่ยณวันเนี้ยถ้ามึงเป็นคนที่ นะ เขาให้ความเคารพนับถือ อย่าว่าแต่ทักษิณเลย นะที่มีนายกไปกราบ ไปรดน้ำดำหัวตามประเพณีอันนี้พูดเลยนะคะว่าไม่ได้อยู่ดีๆเขาก็ไปไปกราบหรือไปรดน้ำดำหัวนี่มันเป็นประเพณีมึงจะเอายังไง คำถามก็คือแล้วตัวมึงเองเนี่ยวันนี้ลูกน้องมึงทั้งหลายเนี่ย ได้มารดน้ำดำหัวมึงหรือเปล่า น่าจะมีใครมารดน้ำดำหัวมึงบ้างนะ ผมมึงจะได้ขึ้น การตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยฉันบอกว่ามันเป็นการตั้งคำถามเพื่อที่จะเป็นโจทย์ให้คนเนี่ยนะมาตี มาวิพากษ์วิจารณ์มานู่นมานี่เป็นพื้นที่ให้กับพวกอกหักรักคุด ไอ้พวกที่เอ่อไม่รู้จะทำยังไงกับรัฐบาลยิ่งกูด่าแม่งก็ยิ่งโต กูด่ามันทุกวันทุกวันแม่งก็ทำทุกวันทุกวัน แล้วได้ค่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นไงฮะซอฟต์พาวเวอร์ที่ให้มึงเห็นอันดับแรกเลยเนี่ย นักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่ แล้วนโยบายของรัฐบาลคืออะไรคะฟรีวีซ่า มึงไม่ต้องไปขอวีซ่าให้ยากเลยค่ะถ้ามึงอยากจะมาเล่นน้ำเนี่ยมึงเข้ามาเลยค่ะ นะคะ มึงหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวหรือมึงจะมาแต่ตัวแล้วมึงก็เอาเงินมาเท่านั้นจบที่นี่มีทุกอย่างให้มึงแล้วเป็นทุกอย่างให้มึงเลยมึงเข้ามาเลยค่ะ สื่อบ้านเราเนี่ยมันมันมันเฮงซวยจริงๆนะคะมันมันมันไม่ไหวจริงๆดิฉันบอกเลย ในเทศกาลแบบนี้เนี่ยแทนที่จะมาดู มาช่วยกันดูมาช่วยกันคิดนะคะว่าจะทำยังไงคนต่างชาติเขาจะมาเที่ยวแล้วมองเรายังไง มึงก็ยังนำเสนอข่าวซึ่งมันดิฉันบอกว่ามันต้องมารีบเสนอข่าวช่วงสงกรานต์เนี่ย และข่าวมึงนะมีใครอยากดู นะในขณะที่ตอนที่ทักษิณเนี่ยวันนั้นเนี่ยไปที่ เชียงใหม่ นะคะไปที่ห้างเมย่าก็ปรากฏว่ามีคน ไม่มีไม่ไม่ไม่มีใครที่จะมาแบบอะไรเลย การที่ทักษิณเนี่ยนะคะปรากฏตัวขึ้น ก็คือกองทัพสื่อก็ไปอยู่ที่นั่นหมดเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องร่อนจดหมายเชิญด้วย ไปทำอะไรคะก็บอกแล้วค่ะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นบ้านของทักษิณ ทักษิณเป็นคนเชียงใหม่ ทักษิณก็ไปเชียงใหม่ นะคะเขามีเขาเป็นทั้งญาติผู้ใหญ่ให้กับลูกๆหลานๆ แล้วก็ยังมีญาติผู้ใหญ่ที่เขาเองเนี่ยนะคะจะต้องให้ความเคารพนับถือและไปแสดงกตัญญูกตเวที เพราะฉะนั้นฉันบอกว่า สื่อวันนี้ นะตั้งหน้าตั้งตาแต่จะจิบปากจิบคออ่านข่าว อ่านข่าวดิฉันบอกว่าตกลงมึงอ่านข่าวหรือว่ามึงกำลังเมาข้างบ้าน ถ้าอ่านข่าวสองคนนะคะหรือสามคนเนี่ยคือตั้งวงนินทาชาวบ้านเลยนะคะ คือตั้งวงทำตัวเป็นป้าข้างบ้านเลยนะคะ มึงไม่ได้นำเสนอข่าวอะไรที่กูดูแล้วได้ประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะคะไอ้พวกสำนักข่าวพวกนี้นะคะเกิดเสื่อมไม่มีคนดูมึงก็อย่าโทษคนอื่นเลยค่ะมึงโทษตัวมึงเองนั่นแหละค่ะ เพราะว่าวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้โง่มันไม่ใช่เหมือนสมัยวิทยุยานเกราะที่เปิดกรอกหูยังไงคนก็ไม่รู้ คนก็เชื่อมึงแต่วันนี้ถ้าเขาฟังแล้วผิดหูเขาก็ไปหาดูจากที่อื่น สื่อในโซเชียลมีเยอะแยะมากมาย นะคะและการนำเสนอข่าวของสื่อหลักในวันนี้ที่ฉันบอกว่ามึงตามก้นโซเชียลด้วยซ้ำไป ข่าวบางทีอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะดิฉันบอกว่าดูตั้งแต่บ่ายเนี่ยนะเย็นแม่งเอามาออกแล้ว วันนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ นะคะ และยังมีสื่อที่สร้างเฟกอีก ดิฉันถามว่าแล้วอย่างนี้ประเทศชาติมันจะเจริญได้ยังไง สื่อที่ดีก็ชมนะคะแต่สื่อแบบนี้ดิฉันบอกว่าพวกมึงคือสื่อสารมวลชั่วค่ะ เพราะว่ามึงไม่เคยทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติของตัวเองเลย นะคะ มีคนพูดนะคะไอ้คนไอ้คนพี่ก็บอกว่าโอ้โห นายกรัฐมนตรีนะวันนี้ไปกราบนักโทษไอ้คนน้องมาโพสต์นะคะบอกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลที่คนรู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้นักการเมืองมาฉวยโอกาสอ้างรัฐบาลชุดนี้ทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยเอาไอ้ควาย สงกรานต์มันมีอยู่แล้ว แล้วมึงเคยเห็นมันยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการขนาดนี้ไหม นี่คือดิฉันบอกว่านี่คือสื่อนะคะ แล้วแล้วการที่มาโพสต์แบบนี้คืออะไรคะมึงอิจฉา มึงไม่อยากเห็นบ้านเมืองมันดีขึ้นเหรอฮะสงกรานต์มันมีทุกปีใครไปเถียง มีบางปีห้ามเล่นสงกรานต์ก็มีมึงจำได้ไหมอ่ะ นะวันที่สิบสอง สิบสามมึงอย่าเล่นสงกรานต์นะ อย่างเงี้ยไม่ไม่ออกมาพูด ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะมันงดงามมากค่ะห้าวันเงินสะพัดเกือบ สามพัน ล้านบาท แล้วคนที่ทำนี่คือรัฐบาลเพื่อไทย รัฐมนตรีกระทรวงที่ทำเกี่ยวกับกับการท่องเที่ยวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว นะคะสงกรานต์เป็นเทศกาลที่คนรู้จักดีทั่วโลกอยู่แล้วไม่ใช่ค่ะ รู้จักแล้วยังไง เขามาไหม เขารู้จักแต่เขามาไหม แล้วเขามาเขาสนุกสนานอย่างนี้ไหม วันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะรวมทั้งผู้ประกอบการที่ทำให้บรรยากาศสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันเป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่าตัวดิฉันเองตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันเนี้ย ก็ไม่เคยเห็นการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่ไหนในปีไหนยิ่งใหญ่เท่าเท่าปีนี้นะคะการันตีค่ะจากการที่อยู่มานานบอกเลยว่าครั้งนี้นะคะสุดยอดจริงๆนะคะใครที่เข้ามาแล้วทักทายเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเดี๋ยวดิฉันจะ ไปทักทายนะคะไปพูดคุยกัน นะคะ